สิกินนมเต้าหู้ นมเต้าหู้ไอ้นี่นี่นี่ นมเต้าหู้ใบเตย
อ่า
เออแค่บาทนะ
ไม่รู้
สิบสองบาท เก่งแห้งว่าขี่มอไซค์ได้เสยมา อยู่ปอไหนนะ
มหนึ่ง
มหนึ่ง
รถนักเรียนเพิ่นมาหาให้ลูกเพิ่นเลยไม่อยากลูกเพิ่นรอ
ผมนี่ฮัดให้ลูกแต่ว่าลูกบ่ค่อยอยากขี่ปานใด
มันนั้นอยากหูเรื่องนั่นน่ะอยากหูได้น่ะ
เออ อะไรล่ะยาย ยามเช้าๆกินน้ำเต้าหู้ อากาศหนาวนะมื้อนี้ น้ำเต้าหู้กันยายอะไรยอมผมมัน
อืม ยอมผมไปเอาอบตก่อน
เออ เบอร์ใดมาแรง
บ่หูแล้ว
ตอบมาว่าเบอร์หนึ่งแล้วก็
ประมาณมัน รู้สีอยู่บ่
เออ เดี๋ยววันที่
แต่ทั้งปุ่นเขาก็พ่อทั้งปุ่น เนาะ
มือก็หู้แล้วบ่ต้องยากนะมือ
เนาะอะไรวะ
นี่แหละเขาจึงว่าประชาธิปไตย ผู้นั้นก็ว่าผู้นี้เก่งผู้นี้ก็ว่าผู้นั้นผู้นั้นก็ว่าผู้นี้
เออ
บัตรลงคะแนนแหละจังหู้ใช่ไหม เนาะยาย
เออแม่มือเขานะ
อืม
ยายสิแก้กับผู้บ่ได้ยายเออ
จากสิแกงยังหรอกยังมันมีเวลาเฮ็ดกินของเราก็ได้
เปลือกมาแก้กับผู้บ่ อะไรกูก็ย่าง
วันที่ยี่สิบแปด พฤษภาครับพี่น้องเออพฤศจิกายนนี่ครับสองห้าหกสี่ครับ เลือกตั้งอบตเลือกตั้งนายก ทั่วประเทศไทยครับ แปดโมงเช้าฮอดสิบเจ็ดนาฬิกาครับพี่น้อง จากไผสิได้หรอกงานนี้ก็ได้ เบิ่งแต่ว่าคู่ขี้กันเบิดว่าซั่น สีเขียวๆเลยครับนี่ สีเขียวๆ
ใส่ละครับแก้วพวกไปใส่ละ
ยังยาย
เรากินแล้วไว้ข้างนอกที่มันไหนล่ะ
เท่าไหร
แก้ว
แก้วเนี่ย
แก้วเรา
เออเอาแก้วใบไม้ก็ได้หรอก ไม่หมดเลย
โตไปกินมองหัน
จากได้
ข้างนอกใดล่ะ
ให้เรามากิน
โอ้นี่